สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับวันนี้ผมก็มีโปรเจคเตอร์ตัวใหม่นะครับผมมาแนะนำให้กันได้ชมอีกแล้วนะครับผมกับโปรเจคเตอร์ที่เป็นระบบ Bi-LED ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับผม ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นๆที่ผ่านมานะครับผม ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟหน้านะครับแต่ว่าแสงจะเห็นว่าเป็นเส้นตรงนะครับผมกับตัวนี้ครับ โปรเจคเตอร์ Bi-LED นะครับผมจากแบรนด์ GTR นะครับเป็น GTR ตัว 2.5 นิ้วนะครับผมเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับผมพี่เดี๋ยวผมจะเรียกว่าพรีเมียม 2.5 แล้วกันเนาะ เอาเป็นชื่อเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้เข้าใจกันง่าย ให้ดูขนาดของเขาก่อนครับ ขนาดก็ประมาณนี้เองนะครับเนี่ยเท่านี่ถือมือหนึ่ง ได้เหลือๆตัวไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ย body ก็ไม่ได้ใหญ่มาก เหมาะสำหรับคนที่ ใช้ในรถเล็กนะครับผมที่มีโคมตื้นหรือว่าโคมที่มีขนาดเล็กนะครับผม ก็น่าจะลงได้สะดวกกว่านะครับผมกับตัวนี้นะครับ GTR 2.5 Premium นะหรือเรียกว่า Premium 2.5 แล้วกันเนาะโอเคเจ้า Premium 2.5 ตัวนี้มีกำลังขับอยู่ที่ 30/38 วัตต์นะครับผมก็คือไฟต่ำเนี่ย38ไม่ใช่ครับโทษทีไฟสูงเนี่ย30นะครับผมไฟต่ำเนี่ย38 วัตต์เลยนะครับผมขนาดแค่ 2.5 เองนะตัวเล็ก ตัวนี้มีพัดลมระบายความร้อนในตัว แล้วก็ ที่ผมชอบเลยนะ มันมี driver built-in ก็คือ driver อยู่ในตัวด้วยนะครับผม กับตัวนี้ แสงที่เราเห็นอยู่ขณะนี้คือเป็นแสงค่า K อยู่ที่ 5800K นะครับ ก็จะเห็นว่าแสงเป็นสีขาวสว่างแล้วก็แรงด้วยนะครับ เราบางทีเนี่ยการที่เราไปดูไปอ่านแต่สเปคอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า ตัวนั้นมันจะเป็นดีที่สุดนะครับ วัตต์เยอะไม่ได้แปลว่าแรงที่สุดสว่างที่สุดนะครับผมเราก็ต้องดู เรื่องของชิปที่เขาใส่มาด้วยนะครับ บางทีวัตต์ก็อาจจะ วัตต์ตัวคำว่าวัตต์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขยายความไปถึงความแรงทั้งหมดนะครับอย่างตัวนี้ มัน 30 วัตต์ทับ 38 ก็จริงครับ แต่ชิปเขาให้มา 6 เม็ดเลยนะครับผมก็คือให้ชิปมาเยอะ ดังนั้นมันก็จะแรงพอสมควรนะครับ บางที ขอย้ำนิดนึงนะ อย่าไปมองไอ้สเปคมันมาก อย่าไปมองเรื่องของตัวเลขมากครับ เรื่องของสเปค เรามาดูเรื่องของแสงเรื่องของการใช้งานจริงจะดีกว่าชัวร์กว่า นะครับผม อันนี้คือผมเปิดแค่ลูกเดียวนะครับ นี่ ดูได้เลยเนี่ยเปิดแค่ลูกเดียวต่อ switching เปิดลูกเดียวนะครับ ดูดิแสงเอฟเฟกต์ออกข้างหลังยังแรงเลยอะดู เนี่ยครับ ส่วนเรื่องเสียงพัดลมวิดีโอนี้คงไม่ได้ฟังกันนะเพราะว่าไหนจะพัดลมจาก switching นะครับไหนจะพัดลมที่ผมเปิดอยู่เพราะอากาศร้อนมากไม่เปิดพัดลมไม่ได้เลยอยู่ไม่ไหวนะครับถ่ายรีวิวลำบากครับตัวนี้เลย GTR 2.5 Premium นะครับนี่เลนส์เป็น 2.5 นิ้ว เป็น clear lens นะครับผมเนี่ย clear lens นะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้เขาทำออกมาสวยนะไอ ตัวกรอบเนี่ยเป็นพลาสติกใสแข็ง เป็นสีเขียวนะครับผมสวยงามมากนะครับ แล้วก็ ครีบระบายความร้อนเขาทำดีนะเป็น2ชั้นนะครับชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนด้วยพัดลมอยู่ด้านใต้นี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ GTR ตรงนี้ นะครับ ทำดีนะ แสงที่เห็นนะครับก็จะเห็นว่าเป็น cutoff แบบเส้นตรงเลยไม่ใช่ cutoff เป็นรูปตัว Z นะครับผม ก็ผมว่ามันเหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ นะครับที่มีโคมที่เล็กแล้วก็ตื้นนะครับ แล้วก็รถที่จะเป็นกลุ่มของพวกที่มีไฟสูงแยกครับที่ เราสามารถเอาไปทำเป็น double projector ได้เช่นรถ Civic นะครับ Altis Camry นะครับผมที่เป็นไฟสูงต่ำแยกกันนะครับเราไปทำเป็นโปรเจคเตอร์4ลูกได้นะครับผมก็เหมาะมากนะ แต่เดี๋ยว พูดถึง double projector แล้วเดี๋ยว วิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องของ double projector ให้ฟังนะครับบางที การที่เราไปติด <coughs> double projector มาเนี่ย บางที ผมไปเห็นหลายหลายคันนะที่แบบทำ double projector มาแล้วแสงมันไม่รับกันก็การทำงานมันก็จะไม่สูงสุดนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมหาเวลาว่างมานั่งคุยให้ฟังเรื่องของ double projector นะครับตอนนี้เรามาดูตัวนี้ก่อน กับ GTR 2.5 Premium นะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมแสงโคตรแรงอ่ะครับคือแสงที่มันสะท้อนกลับมาเห็นไหมครับ คือมันสะท้อนประตูกลับมาหากล้องคือมันแรงมากเลยคราวนี้เราเห็นไฟต่ำแล้ว เราจะดูเรื่องของ ไฟสูงเนาะโอเคเดี๋ยววางกล้องแป๊บนึง วางไหนดีวางนี้แล้วกัน ดูครับไฟสูงก็แรง <laughs> ไฟต่ำก็ดีไฟสูงก็แรงครับไฟสูงโคตรแน่น คือแบบมันเป็นลูกขาวๆใหญ่ๆเห็นไหมครับลูกขาวๆใหญ่ๆแล้วมันสะท้อนเข้ากล้องได้ดีมากแสดงว่ามันแรงมาก เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเราจะไปอ่านแต่สเปคนะครับบางทีโอ้ตัวนี้55วัตต์เลยตัวนี้65วัตต์ตัวนี้70วัตต์ตัวนี้90วัตต์ตัวนี้100วัตต์ แต่แสงที่ออกมาไม่ดีก็มี นะครับผมดังนั้นผมว่าดูแสงจะดีกว่านะครับเห็นไหมไฟสูงมันใหญ่ แล้วก็ชัดสว่างนะครับกับแสงที่เป็น 5800K นะตัวนี้ นะครับนี่ ไฟสูงดีมากไฟสูงดีนะครับถ้าเอาไปทำ double projector เนี่ยบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับแล้วก็เอาไปใส่มอเตอร์ไซค์นะพวกกลุ่มรถที่เป็น อย่างเช่น CB 650นะครับผม CBR 60F อะไรเงี้ยพวกโคมที่ เล็กๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ตื้นอะไรเยอะมากก็น่าจะลงได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมไฟสูงดี ดีมาก เนี่ยเดี๋ยวได้เปิดไฟสูงแล้วครับผมจะยกโปรเจคเตอร์ให้ดูเนี่ย โอ้ ดูสิครับดูความลึกของเขานะครับ ลึกมากคือ ท้องแสงลึกมากครับเดี๋ยวคราวนี้กลับมาไฟต่ำบ้างเนาะ ดูท้องแสงบ้างเนาะดูความลึก เกือบเต็มบานประตู ดูดิครับเกือบเต็มบานประตูเลยเนี่ย เอาทางหันไปทางซ้ายทางขวาครับหันมาทางซ้าย แล้ว cutoff ก็กว้างนะแล้วก็ลึกด้วยดูดิ โอ้ อีพออีเม <laughs> โอ้ พรีเมียม 2.5 ดีมากครับ <laughs> มันเจ๋งมากเลยนะผมว่านะดูสิ เนี่ยครับดูความลึกของเขา แสงที่ลึกนะครับลึกมากเห็นไหมลึกกว้างลึกกว้างสว่างคมมาครบ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ผมพาไปดูแสง cutoff ไฟต่ำบ้างนะเดี๋ยวตั้งสูงๆหน่อย ไอ้ที่เป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยคือรอยกระเบื้องนะครับทางนั้นก็ไม่อย่าไปคิดอะไรมากนะฮะโอเคพาไปดูเส้น cutoff ไฟต่ำก่อน ดูเส้น cutoff ไฟต่ำครับ ให้ดูเส้นนี้นะไอ้นี่ไม่ใช่นะอันนี้คือมันสะท้อนกระเบื้องขึ้นมา เนี่ยครับเส้น cutoff ไฟต่ำ คม ชัดแล้วก็สวยมี blue cutoff ด้วยนะครับผมว่ามันเหมาะมากเลยนะสำหรับรถบิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์ นะครับผมเหมาะมากเลยแล้วก็รถที่เป็นอยากจะทำ double projector นะครับผม ส่วน double projector เป็นยังไงก็กลับไปดูรีวิว Civic FD คันสีเหลืองนะครับคันนั้นทำ double projector แต่ตัวนั้นใส่ตัวเล็กตัว GTM นะครับ ตัวนั้นก็ถือว่าโคตรเจ๋ง แต่คราวนี้ ส่วนเรื่อง double projector เดี๋ยววิดีโอหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับคนที่อยากจะ สนใจเรื่องของ double projector อย่างผมเองผมก็สนใจนะ <laughs> แต่ผมรถช่างเนาะทำเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> เนี่ยรถช่างนะครับ <laughs> ทำเมื่อไหร่ก็ได้จนถึงวันนี้แหละครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> โอเคเห็นไหมฮะแสงโคตรดีดีมากๆเลยเห็นไหมครับสว่าง เข้มแน่นมากๆนี่แค่ลูกเดียวเองนะผมเปิดแค่ลูกเดียวเอง เนี่ยครับลูกเดียว ลูกเดียวเองเดี๋ยว ลองเปิด2ลูกดูเนาะผมก็อยากเห็นเหมือนกัน มาเปิด 2 ลูกแล้วครับ ก็จะเห็นว่าลูกหนึ่งผมจะเอียงไปทางขวานะครับผมลูกหนึ่งผมจะหันไปทาง ซ้ายหน่อยนะครับ สองลูกแล้วดู สว่างเข้มๆแน่นๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้พวก โปรเจคเตอร์เนี่ย โปรเจคเตอร์ที่แบบ3 นิ้วที่แบบทั่วไป ผมว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้ <laughs> ตัวนี้แรงกว่าเยอะนะครับผม <laughs> ตัวนี้แรงกว่าเยอะนะครับบางที กลุ่มที่เป็นโปรเจคเตอร์ 3 นิ้วทั่วไปมันก็จะประมาณว่า 35 วัตต์ 45 วัตต์ หรือจะใส่บัลละ55 วัตต์เลยก็ได้ นะครับ แต่ผมว่าดูตัวนี้สิ 30 วัตต์ โคตรแรงบอกเลยว่าแรงมากครับตัวนี้ สว่างแรงมากๆเลยดังนั้นก็ อย่าเอกนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะบางทีการอ่านสเปคแล้วก็ ยังไม่เห็นแสงนะอ่านสเปคอุ้ยตัวนี้ 30 เอง ไม่สนใจละไปดูตัวอื่นอะไรอย่างนี้ดังนั้นผิดนะครับ <laughs> เราต้องดูแสงดูอะไรก่อนนะครับผมกับ GTR Premium 2.5 นะครับโอ้โหโคตรแรง สว่างมาก cutoff สวยแสงเต็มแน่นนะครับเดี๋ยวดูไฟสูงคู่บ้างเนาะ มาโอเคครับเนี่ยก็คือเป็นไฟสูงคู่ของเขา ดูดิ โอ้โคตรจะแน่นโคตรจะแรงครับ เห็นไหม 2.5 พรีเมียมอย่างเจ๋งบอกเลยครับ เนี่ยครับสำหรับคนที่หาโปรเจคเตอร์ไซส์ที่เล็กลง นะครับไซส์ที่เล็กลงทั้ง body เล็กลงแล้วก็ทั้งเลนส์เล็กลง ผมว่าตัวพรีเมียม 2.5 ก็น่าสนใจนะครับผม น่าสนใจนะ สำหรับคนที่อยากได้โปรเจคเตอร์ที่ขนาดเล็กลงนะครับผมจากพวกกลุ่มที่เป็นโปรเจคเตอร์ขนาด 3 นิ้วนะครับผม ตัวพวกแบบพื้นที่อาจจะเล็กอาจจะแคบนะครับเช่น รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นพวกที่อยากจะทำ double โปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผมกับ GTR 2.5 Premium ตัวนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างกับโปรเจคเตอร์ ของแบรนด์ GTR แบรนด์นี้คุณภาพสูงมากๆนะครับ ผมบอกเลย แล้วก็ ส่วนเรื่องเสียงพัดลมเนี่ย วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าผมออกไป test ข้างนอกนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องของเสียงพัดลมเนี่ยไม่มีอะไรต้องไปคิดเลยครับ ไม่จำเป็นเลย ผมว่ามันมีเสียง ก็ดีแล้วนะ เพราะว่ามันก็เราจะได้รู้ว่า พัดลมมันทำงานอยู่นะ เพราะถ้าโปรเจคเตอร์มันติดตั้งแล้วเนี่ยมันอยู่ในโคมใช่ไหมครับ เราจะไม่เห็นเลยว่าพัดลมเนี่ยมันหมุนหรือไม่หมุนนะครับผมโปรเจคเตอร์มันยังอยู่ดีมีสุขไหมพัดลมทำงานไหมเราจะไม่รู้เลย แต่มันมีเสียงหน่อยนึง ผมว่ามันก็ดีกว่านะครับผม แล้วก็ เราจะได้รู้แล้วว่าการทำงานของโปรเจคเตอร์ไฟติดทำงานปกติไฟสูงใช้ได้ พัดลมการระบายความร้อนยังทำงานปกติอยู่นะครับ ผมว่ามันก็มีข้อดีของมันอยู่นะฮะ ดังนั้นอย่าไปคิดอะไรมากครับกับเรื่องแค่เสียงพัดลมนะครับ โอเค ก็ถ้า <laughs> ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งของไปติดตั้งเอง หรืออยากจะมาติดตั้งที่ร้านก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line ก็ลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับ ผมกับเจ้า GTR Premium 2.5 Bi LED ตัวนี้นะครับผมถ้า ชอบใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึง ช่วงนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ ก็ช่วยกัน <laughs> อุดหนุนสินค้าจากทางเอกไฟจ๊าบ Udonthani ด้วยนะครับ ถ้าช่วยกันอุดหนุนด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะ โดยการผมก็จะเอา งบประมาณทั้งหมดเนี่ย หรือว่า <laughs> เท่าที่ได้เนี่ย ก็ไปหาซื้อโปรเจคเตอร์ที่คุณภาพ ดีมารีวิวให้กันได้ชมเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม เราก็จะได้มีรีวิวโปรเจคเตอร์ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ก็รบกวนได้ช่วยกันนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ขออนุญาตไปพักแล้ว แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ